สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ งานกลุ่มบทที่7สมาชิกของพวกเรามี 1
เด็กชายสุทธิพงษ์สาครค่ะ อยู่ป.5/2 เลขที่13ครับ
เด็กหญิงพิมพ์สุภามยราสาครป.5/2 เลขที่ 20 ค่ะ
เด็กหญิงเสียพรโตการป.5/2 เลขที่ 21 ค่ะ
เด็กหญิงลภัสยาหมายมั่นป.5/2 เลขที่ 33 และเด็กหญิงนุตรารุ่งเรืองสาครอยู่ป.5/2 เลขที่ 34 ค่ะ ทำนองเพลงจำเก่ง ชื่อเพลงจำไม่เก่ง
อยากลืมแค่
ให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อจำขนมเปียกปูนฉันคงแพ้พ่ายแพ้ เธอทุกครั้งจะผ่านไป นานเนิ่นนานเท่าไรฉันก็จะไม่ได้อยู่ดีเพราะฉันจะไม่เก่งอย่างนี้
จำไม่ค่อยจะ ได้เลยฉันมีคำถามครับว่าทำไมเธอต้องจำได้ดี ครูสอนเป็นปี
แต่เรื่องนี้จะไม่ได้สักทีถึงมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่มันเป็นขนมเปียกปูนไง ที่ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน
สูตรหาพื้นที่ สูงคูณฐาน ส่วนสูตรหาความยาวรอบรูป ด้านคูณ 4 แต่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก มุมตรงข้ามนั้นมีขนาดเท่ากัน
ทแยงมุมยาวไม่เท่ากัน เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันอาชาติขนานกันทั้งสองคู่